อายุบ่ยืนคือจังอยู่ในฮ่มอยู่ใน อุโมงค์แล้วที่นี่คันเฮาเฮ็ด คันซัวเฮาเฮ็ดหลังคาเนี่ยจ้ะพี่น้องปลูกในอุโมงค์ก็ขึ้นราได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าน้ำหยดลง น้ำหยดลงมานั่นก็เฮ็ดให้เป็นเชื้อราได้ง่ายได้จ้ะพี่น้องก็เฮ็ด ปีที่แล้วนี่แหละจ้ะพี่น้องมะเขือเทศเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคันผู้ใด อยากสิเอาวิธีของไก่ไปเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดได้เด้อจ้ะพี่น้องบ่หวงสิเริ่มแก่แล้วจ้ะพี่น้องบักอื้อหลายสายพันธุ์แต่บักอื้อบ้านเฮาน่ะมันบ่ออก บักอื้อบ้านเฮาบ่ออกออกจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อไก่คือเก่าพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาอัปเดตต้นมะเขือเทศจ้ะพี่น้องที่ไก่เคยได้เอาลงไว้เนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งแต่ตอนเริ่มต้นที่สิเฮ็ดหลังคาจ้ะพี่น้อง ในตอนนี้ในขณะนี้เนาะพี่น้องเนาะก็กำลังสุกจ้ะพี่น้อง ดกพร้อมจ้ะพี่น้อง ดกแล้วก็เริ่มที่สิสุกแล้วจ้ะพี่น้องสิมีหลายสายพันธุ์คือว่านั่นล่ะเพราะว่า พุ่นล่ะ ทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยสะออนหลายอันนี้สีหมวดสีเหลืองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นสี ทั้งสีลายแล้วก็ทั้งเป็นอันนี้ลายเสืออันนี้ก็ไทเกอร์ได้จ้ะพี่น้องเบิ่งมีแต่ดกๆทั้งนั้นเลยจ้า นี่ทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มะเขือเทศนี่บ่มักน้ำ แต่ก็ขาดน้ำบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่แต่ก็ขาดน้ำบ่ได้ แล้วก็ต้องมีหลังคาเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าปีเนี่ยฝนตก ฝนตกคักหลายฝนตกคักนึงเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันก็สิขึ้นราง่ายบางคนก็สิขึ้นราเป็นต้นสี ดำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนั่นก็คือขึ้นราเด้อจ้ะพี่น้องเอาถิ่มอย่างเดียวจ้ะก็สิอายุบ่ยืนแล้วก็บ่แข็งแรงพร้อมนะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็น อันนั้นสิเป็นไอ้พลัมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิเป็นสีเหลืองจ้า นี่เดี๋ยวก็สิพาย่างอ้อม งามหลายจ้ะพี่น้องสะออนผลผลิตของตะของจักน้อยมื้ออื่นก็สิเอาไป ขายตลาดนัดจ้ะพี่น้อง นี่จ้า อันนี้ก็สิเป็นลูกใหญ่ อันนี้ก็สิเป็น หน่วยใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นพวเป็นพวงเลยจ้ะรอให้แดดรอแดดมาบางคราบางเที่ยก็แดดก็บ่มีนะจ้ะพี่น้อง แดดก็บ่มีฝนตกซุมื้อซุเว็นอยู่ จ้ะเบิ่งพวเบิ่งต้นนี้ดูจ้ะพี่น้อง สูงแห่งสูงแห่งดกจ้ะพี่น้องพุ่นล่ะดอกเต็มเลยจ้ะพี่น้อง สะออนหลายยังวะ นี่อันนี้สิเป็นซุ้มพันธุ์ใหญ่นะจ้ะพี่น้องพันธุ์ใหญ่อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่พันธุ์น่ะ สีชมพู สีเหลืองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหัวใจ อันนี้สิเป็นหัวใจจ้ะ ถึงบ่หัวใจ ถึงหัวใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่กำลังเริ่ม อันนี้ก็เก็บไปเลยเด้อจ้ะพี่น้อง มื้ออื่น เพราะว่าไก่สิเอาไปขายตลาดนัดแหมจ้ะ นั่นน่ะสิเป็นหัวใจจ้ะ ไก่สิเก็บพันธุ์ บางอันไก่ก็เก็บพันธุ์เองเด้อจ้ะพี่น้อง บางอันไก่ก็เก็บพันธุ์เอง คันซัวผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ทักมาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไก่ก็สิเก็บพันธุ์ขายพร้อมจ้า นี่ อันนี้สิเป็นสีช็อกโกแลตเด้อเนี่ย อันนี้สิเป็นช็อกโกแลตจ้า นี่งามคักหนึ่ง งาม ทุกอย่างเริ่มงาม หก บ่มีเวลามาเสียหญ้า อันนี้สิเป็นสีดา มะเขือเทศสีดาบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากสิกินนะจ้ะพี่น้อง ก็ทักมาเด้อ งามๆ ทั้งนั้นเลยจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง มาอัปเดตมะเขือเทศที่ไก่ได้ลงไว้ปีนี้ แล้วก็มาเฮ็ดสวนใหญ่จ้ะพี่น้อง กะทุกอย่างกะเริ่มออกผลผลิต ออกผลผลิตได้เก็บแล้วจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศจั่งว่านะจ้ะพี่น้องเนาะ กะขอให้มีหลังคา นี่จ้ะ กะเฮ็ดหลังคาไว้ หลังคา เพราะว่าคันเฮาปลูกกลางแจ้งนะ มันก็ปลูกได้อยู่จ้ะพี่น้อง แต่มันสิขึ้นรา แล้วก็อายุบ่ยืนคือจั่งอยู่ในฮ่ม อยู่ในอุโมงค์ แล้วทีนี้คันเฮาเฮ็ด คันสมมุติว่าเฮาเฮ็ดหลังคาเนี่ยจ้ะพี่น้อง มันต้องเป็นอากาศที่ปลอดโปร่ง ลมมาได้ทั่วถึงนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แออัดก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ไก่เคยเอาไปปลูกในอุโมงค์ ไก่เคยเอาไปปลูกในอุโมงค์ ก็ขึ้นราเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำหยดลง น้ำหยดลงมานั่นก็เฮ็ดให้เป็นเชื้อราได้ง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่เฮ็ดปีที่แล้ว ไก่เฮ็ดมา 3 ปีแล้วจ้าแบบนี้ ไก่เฮ็ดมา 3 ปี แล้วได้ผลผลิต แล้วก็อายุยืนพร้อมเด้อจ้ะ จนพู้นล่ะ จนถึงหน้าหนาวเข้ามา ต้นของไก่ยังบ่ทันได้ตายเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่เอามาฝากพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ แล้วก็ดินที่ไก่สิเอามาปลูกเนี่ยจ้ะพี่น้อง ไก่ก็หมักดินจ้ะพี่น้องให้เกินเดือน แล้วก็เฮ็ดหลังคา แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง เคล็ดลับบ่มีอิหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากคือพี่น้องไว้คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ช่วงนี้ก็อาจสิบ่ได้ลงคลิปบ่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไก่เฮ็ดสวนสองคนกับแฟน มันก็สิบ่มีเวลาแม่จ้ะพี่น้อง ไหนก็เทิงสิมาดายหญ้าเสียหญ้าจ้ะพี่น้อง มีแต่หญ้าเต็มเลยจ้ะ ไก่ก็ต้องมาเฮ็ดมาเสียหญ้ามาดายหญ้าจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากสิเอาวิธีของไก่ไปเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดได้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่หวงวิธีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพื่อเพิ่นเอาไปเฮ็ดปลูก เอาไว้ถ้ากิน เอาไว้ถ้าปลูกขายก็ได้ผลผลิตดีแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่ไก่ก็สิพาไปเบิ่ง <coughs> ผลผลิตที่ไก่สิเก็บไปขายตลาดนัดมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง บักแตงกะหลายจ้ะพี่น้อง บักแตง ซุ้มบักแตง ซุ้มบักเขือเทศ อันนี้ก็บีนรูท ไก่ก็สิเอาไปขายตลาดนัดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาอัปเดตบักเขือเทศนั่นล่ะ ให้พี่น้องเบิ่งว่าผลผลิตปีนี้มันสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง ปีนี้ก็เกินคาด แต่พี่น้องดีทุกอย่าง บักอื้อก็กำลังสิเริ่มแก่แล้วจ้ะพี่น้อง บักอื้อหลายสายพันธุ์ แต่บักอื้อบ้านเฮาน่ะมันบ่ออก บักอื้อบ้านเฮาบ่ออก ออกตั้งแต่ยอดจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูยอดงาม แตกยอด ก็เลยตัดยอดขาย ก็เลยตัดยอดขายซั่นเด้ พุ้นล่ะ มีแต่ยอดงามๆ อันนี้คนเพิ่นก็สั่งแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ก็แค่รอให้มันแตกยอด เบิ่งมันแตกยอดดีคักหลายจ้ะพี่น้อง แตกยอดแล้วก็แซ่บหวานนะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นบักกันฟักทองหรือบักอื้อบ้านเฮานะจ้ะพี่น้องเนาะ กะยอดมันก็กินได้หวานจ้ะพี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องคือเก่าแน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่แน่เด้อจ้า ไก่ก็สิได้พยายามที่สิหาอัปเดตสวนให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะพาพี่น้องคลิปก่อนๆ นั่นไก่กะพาพี่น้องไปเพาะบักเขือเทศที่ไก่เคยพาไปเพาะ แล้วก็พาเฮ็ดหลังคาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดติดตามเพิ่นก็สิรู้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กะฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า